เราได้รับแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งมาครับ คือเอ่อเป็นภาพที่สวยงามจนน่าทึ่งจริง
เห็นครั้งแรกก็ทึ่งเลยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นแผนที่สามมิติของอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา แต่แต่มันไม่เหมือนแผนที่ธรรมดาเลยนะ
ค่ะ มันดูมีชีวิตชีวามาก
มันเหมือนกับแบบจำลอง Diorama ขนาดจิ๋วที่แบบยกทั้งอำเภอมาตั้งไว้ตรงหน้าเราเลยครับ เขียวชอุ่มไปหมด มีภูเขา มีน้ำตก
อืม บรรยากาศโดยรวมมันดีมากจริง ๆ แสงที่ส่องลงมาเป็นลำ ๆ ที่เขาเรียก God Rays นะคะ
God Rays ใช่ใช่
มันทำให้รู้สึกสดชื่นมากเลย แล้วการเลือกใช้มุมมองแบบ isometric หรือมุมสูงเฉียงลงมา ก็ทำให้เราเห็นมิติของภูมิประเทศได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
นั่นสิครับ แล้วพอจ้องดูไปเรื่อยๆ มันก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะ ภาพที่เราเห็นเนี่ย มันคือภาพสะท้อนของรัตภูมิที่เป็นอยู่จริง ๆ หรือว่าเป็นภาพในอุดมคติที่ถูกสร้างขึ้นมาให้สวยเกินจริงกันแน่
อืม
เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การรีวิวภาพสวยๆ แต่เหมือนการสืบสวนกระบวนการสร้างสรรค์ทั้งหมดเลย ว่าศิลปินที่เป็นมนุษย์กับเครื่องมือที่เป็น เอ ไอ เนี่ยเขาทำงานร่วมกันยังไง
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะ สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเลยก็คือ ป้ายไม้ที่เขียนว่า แผนที่ สามดี สิบ เที่ยวรัตภูมิ สงขลาธรรมชาติสุดปัง
ค่ะ ชัดเจนมาก แล้วก็พื้นที่สีเขียวที่กว้างใหญ่มาก โดยมีเทือกเขาที่ดูโดดเด่นเป็นพระเอกของภาพอยู่ ผมเดาว่านี่น่าจะเป็นเทือกเขาคูหาแน่ๆ
ใช่เลยค่ะ
ดูจากการวางตำแหน่งแล้ว เหมือนทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมารอบๆภูเขาลูกนี้เลยนะ
การสังเกตเรื่องเขาคูหาเป็นจุดศูนย์กลางนี่ถูกต้องเลยค่ะ เพราะในข้อมูลเบื้องหลัง ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า องค์ประกอบหลักที่ต้องมีคือเทือกเขาคูหาที่โดดเด่น
อ๋อ
นี่คือแกนหลักของภาพจริง ๆ ซึ่งมันสะท้อนเอกลักษณ์ของอำเภอรัตภูมิได้ดีมาก ส่วนสไตล์ภาพที่ดูเหมือนแบบจำลอง ก็เป็นความตั้งใจที่เรียกว่า Diorama
Diorama
ค่ะ เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังมองโลกจำลองขนาดเล็ก ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีต ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายหรือภาพวาดธรรมดาธรรมดา
พอพูดถึงเขาคูหา ผมเห็นว่าบนยอดมีจุดชมวิวด้วย แล้วไล่ระดับลงมาก็มีสถานที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลย อย่างเช่นน้ำตกสองแห่งที่เห็นได้ชัดๆเลยคือ น้ำตกบริพัตรกับน้ำตกตนปลิว
ค่ะ
แต่ที่น่าแปลกใจคือทั้งสองที่ดูแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ ที่หนึ่งดูเหมือนเป็นน้ำตกหลายชั้นเข้าถึงง่าย อีกที่ดูซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกกว่า
จุดนี้ล่ะค่ะคือความน่าทึ่งของการทำงานของ เอ ไอ ที่ได้รับคำสั่งที่ดี
ครับ
คือคำสั่งไม่ได้บอกแค่ว่าให้มีน้ำตก แต่อาจจะระบุว่ามีน้ำตกหลายแห่งที่มีลักษณะแตกต่างกันทำให้ เอ ไอ ไม่ได้แค่คัดลอกน้ำตกแบบเดียวกันไปวางไว้สองที่ แต่มันสร้างความหลากหลายทางภูมิทัศน์ขึ้นมาเอง
โอ้โห
น้ำตกบริพัตรเลยดูเปิดโล่ง มีแอ่งน้ำใสให้นักท่องเที่ยวลงเล่นได้ ขณะที่น้ำตกตนปลิวกลับให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติและดิบกว่า นี่คือรายละเอียดที่ทำให้แผนที่นี้ดูสมจริง ไม่ใช่ภาพที่สร้างจากแม่พิมพ์ซ้ำๆ
แสดงว่าคนเขียนคำสั่งต้องจินตนาการภาพในหัวได้ชัดเจนมากๆเลยนะ ว่าอยากจะสื่อสารความหลากหลายของธรรมชาติในรัตภูมิออกมา แล้วใกล้ๆกันนั้น ผมยังเห็นเหมือนมีทางเข้าถ้ำในภูเขาหินด้วย
ถ้ำจังโลนค่ะ
ถ้ำจังโลนใช่ไหมครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำที่ชื่อวังช้างอยู่ไม่ไกลกันด้วย
ใช่ค่ะ การวางองค์ประกอบเหล่านี้ไว้ใกล้กันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ มันคือการเล่าเรื่องว่าที่นี่เป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์
อ๋อ
มีทั้งภูเขาเป็นแหล่งต้นน้ำ มีน้ำตกที่ไหลลงมา มีถ้ำซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหินปูน แล้วก็มีวังช้างที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ทั้งหมดเนี้ยเชื่อมโยงกันทำให้เห็นว่ารัตภูมิไม่ใช่แค่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆเป็นจุดๆ แต่เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในภาพรวมเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมุมมองเปลี่ยนไปเลย จากตอนแรกที่เห็นเป็นแค่การวางจุด สิบ จุดลงบนแผนที่ ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องราวของระบบนิเวศไปแล้ว
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่มีแค่ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ เพราะพอเราเลื่อนสายตาลงมาทางตอนกลางกับตอนใต้ของแผนที่ จะเริ่มเห็นร่องรอยของมนุษย์กับชุมชนชัดเจนขึ้น
ถูกต้องค่ะ นี่คือการเปลี่ยนฉากจากโซนธรรมชาติป่าเขา มาสู่โซนวัฒนธรรมและวิถีชีวิต ซึ่งทำให้ภาพของรัตภูมิดูครบมิติมากขึ้น
จุดที่น่าสนใจมากคือ วัดถ้ำเขาพระที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับภูเขาเลย เป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อกับธรรมชาติที่ลงตัวมาก ผมสงสัยว่าคำสั่งที่ใช้สร้างต้องเจาะจงขนาดไหน ถึงได้วัดที่ดูมีสถาปัตยกรรมแบบไทยภาคใต้ แล้วก็กลมกลืนไปกับภูเขาหินแบบนี้ได้
นี่คือจุดที่ความฉลาดทางวัฒนธรรมของ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทค่ะ
ความฉลาดทางวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ คือคำสั่งอาจจะระบุแค่ว่า วัดที่ตั้งอยู่บริเวณถ้ำใกล้ภูเขา แต่ เอ ไอ ที่ถูกฝึกฝนด้วยข้อมูลภาพจำนวนมหาศาล จะสามารถเชื่อมโยงคำว่าวัด ถ้ำและภาคใต้ของไทยเข้าด้วยกัน แล้วสร้างภาพของวัดที่มีลักษณะสถาปัตยกรรม ที่สอดคล้องกับบริบททางวัฒนธรรมนั้นๆ ขึ้นมาได้เอง มันไม่ใช่แค่วางรูปวัดอะไรก็ได้ลงไปค่ะ
โอ้โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วถัดจากวัดก็มาถึงโซนที่ผมว่ามีชีวิตชีวาที่สุดในแผนที่แล้ว นั่นคือตลาดรัตภูมิ
ที่มีป้ายว่าของกินพื้นเมือง
ใช่ครับ รายละเอียดตรงนี้มันสุดยอดมาก มีแผงขายของเล็กๆ แบบดั้งเดิม มีรถกระบะของชาวบ้านจอดอยู่ข้างๆ เห็นแล้วแทบจะได้กลิ่นอาหารลอยออกมาเลย ทำยังไงถึงจะสั่งให้ เอ ไอ สร้างความมีชีวิตชีวาแบบนี้ได้ครับ
คำตอบอยู่ในคำสั่งโดยตรงเลยค่ะ ในแหล่งข้อมูลระบุว่าพร้อมมีการใส่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เฉพาะเจาะจงมากเข้าไปด้วย
เช่น
เช่น ถนนดินที่คดเคี้ยว หรือรถบรรทุกเล็ก ๆ ของชาวบ้าน แล้วก็แผงขายของในตลาดแบบดั้งเดิม คำสั่งพวกนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นตัวสร้างบรรยากาศ มันไม่ได้สั่งแค่ว่าสร้างตลาด แต่เป็นการกำกับฉากอย่างละเอียดว่าอยากเห็นอะไรในตลาดนั้นบ้าง
อ๋อ
รายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้คือสิ่งที่เปลี่ยนภาพนิ่ง ๆ ให้กลายเป็นเรื่องราวที่กำลังดำเนินอยู่ค่ะ
เข้าใจเลย มันคือการเติมชีวิตให้กับภาพด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราคุ้นเคย พอมาดูจุดอื่น ๆ ในโซนนี้ ทั้งเอ่อจุดชมวิวสวนลุงเจือที่ดูเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเรียบง่าย
ค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชรัตภูมิที่เป็นอาคารดูภูมิฐาน แล้วก็สวนผลไม้รัตภูมิ ทุกอย่างมันดูสอดคล้องกันไปหมดเลยนะ
ทั้งหมดนี้คือการบอกเล่าตัวตนของรัตภูมิในอีกมิติหนึ่งค่ะ ว่านอกเหนือจากธรรมชาติที่งดงามแล้ว ที่นี่ยังเป็นพื้นที่ที่มีเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็ง มีเกษตรกรรมเป็นพื้นฐาน มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง
ครับ
การใส่สถานที่เหล่านี้เข้ามาในแผนที่เลยไม่ใช่แค่การเติมช่องว่างให้ครบ สิบ ที่ แต่เป็นการสร้างภาพแทนที่สมบูรณ์ของอำเภอที่มีทั้งธรรมชาติ วิถีชีวิต ความเชื่อ และเศรษฐกิจอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
การที่เราได้เจาะลึกไปทีละโซนแบบนี้ แล้วเชื่อมโยงกับเบื้องหลังการสร้าง มันทำให้เห็นเลยว่าภาพนี้ถูกคิดมาอย่างดีมากๆเลย ไม่ใช่แค่สุ่มสร้างขึ้นมาสวยๆ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าคำสั่งเฉพาะจุดมันทำงานยังไง แต่ผมอยากจะถอยออกมาดูภาพใหญ่ของสูตรลับ หรือพร้อมทั้งหมดหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
ว่าโครงสร้างของคำสั่งที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ มันมีหลักการอะไรอยู่เบื้องหลัง
พอเราถอดรหัสพร้อมทั้งหมดออกมา จะเห็นโครงสร้างที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แบ่งได้เป็น สาม ส่วนหลักๆ
ครับ
ส่วนแรกคือความเฉพาะเจาะจงทางเทคนิคค่ะ
หมายถึงพวกค่าต่างๆ ในการสร้างภาพใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คำสั่งระบุชัดเจนเลยว่าต้องการภาพในอัตราส่วน สี่จุดห้า ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะกับการแสดงผลบนโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook หรือ Instagram
อ๋อ คือคิดมาเพื่อลงโซเชียลโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ คือคิดเผื่อไปถึงช่องทางการเผยแพร่ตั้งแต่แรกเลย ไม่ใช่สร้างภาพสวยๆ แล้วค่อยไปตัดต่อทีหลัง นอกจากนี้ยังกำหนดสไตล์ภาพว่าเป็น ทรี ดี Render เพื่อให้ได้ภาพที่มีมิติ มีแสงเงาที่สมจริง ไม่ใช่ภาพการ์ตูนแบนๆ
แค่เริ่มต้นก็คิดมาครบแล้ว ต่อเลยครับ ส่วนที่ สอง คืออะไร
ส่วนที่ สอง คือความแม่นยำทางภูมิศาสตร์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ภาพนี้เป็นแผนที่ไม่ใช่แค่ภาพวาด
อืม
ในคำสั่งมีประโยคสำคัญที่ระบุว่าให้วางแลนด์มาร์คทั้ง สิบ แห่งตามตำแหน่งจริงในอำเภอ
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก ตามตำแหน่งจริงนี่ มันแม่นยำระดับไหนครับ คือ เอ ไอ สามารถเข้าถึงข้อมูล จี พี เอส แล้ววางตำแหน่งได้เป๊ะๆเลยเหรอ หรือเป็นแค่การวางตำแหน่งแบบคร่าว
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือมันไม่ใช่ความแม่นยำระดับ จี พี เอส นะคะ แต่เป็นการวางตำแหน่งสัมพัทธ์ที่ถูกต้องตามความเป็นจริง
ๆ อ๋อ
เช่น เขาคูหาอยู่โซนเหนือ น้ำตกต่างๆ อยู่ใกล้เคียงกัน ตลาดอยู่ใจกลางชุมชน เอ ไอ จะใช้ความเข้าใจจากข้อมูลแผนที่ที่มีอยู่ มาจัดเรียงองค์ประกอบเหล่านี้ให้มีความสัมพันธ์เชิงพื้นที่ที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ
ครับ หน้าที่ของมันคือการสร้างแผนที่ที่รู้สึกว่าจริง geographically plausible แม้จะไม่ได้ถูกต้องทุกเมตรก็ตาม ช่องว่างระหว่างจุดต่างๆ ก็คือพื้นที่ที่ เอ ไอ ใช้จินตนาการเข้ามาเติมเต็มให้สวยงามค่ะ
เข้าใจแล้ว คือมันเป็นการผสมผสานระหว่างข้อมูลจริง กับการตีความทางศิลปะนั่นเอง และส่วนสุดท้ายล่ะครับ
ส่วนสุดท้ายและอาจจะสำคัญที่สุดในการสร้างชีวิตชีวาให้ภาพนี้ คือการใส่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เพื่อสร้างบรรยากาศ
Atmospheric details.
ใช่ค่ะ อย่างที่เราคุยกันไปตอนดูตลาดนั่นแหละค่ะ แต่มันมีมากกว่านั้นอีก ในคำสั่งยังระบุไปถึงลักษณะของป้ายบอกชื่อสถานที่ ว่าต้องเป็นป้ายไม้ที่ลอยอยู่ มีข้อความภาษาไทยตัวหนา ซึ่งการตัดสินใจนี้ส่งผลต่อสไตล์ของภาพรวมทั้งหมดทำให้มันดูน่ารักเข้าถึงง่าย เหมือนเกมจำลองสร้างเมืองเลยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วทึ่งเลย นี่มันไม่ใช่แค่การสั่งงาน เอ ไอ แต่การกำกับศิลป์อย่างละเอียดทุกขั้นตอน เหมือนผู้กำกับหนังที่บอกทุกอย่างว่าอยากได้ภาพออกมาแบบไหนทุกกระเบียดนิ้วเลย ใช่เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ กับความสามารถในการสร้างภาพของเทคโนโลยี มันแสดงให้เราเห็นว่าคำสั่งที่ดีที่ผ่านการคิด วิเคราะห์ และวางแผนมาอย่างรอบคอบ สามารถเปลี่ยนแนวคิดที่เป็นนามธรรมในหัว ให้กลายเป็นภาพที่จับต้องได้
และก็สื่อสารได้ทั้งข้อมูลและอารมณ์ความรู้สึกไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องค่ะ
จริงด้วยครับ มันทำให้เราเห็นพลังของสิ่งที่เรียกว่า prompt engineering หรือทักษะในการออกแบบคำสั่ง ว่ามันไม่ใช่แค่การพิมพ์คีย์เวิร์ดลงไปไม่กี่คำ แต่เป็นศาสตร์และศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าคำสั่งไม่ดีพอผลลัพธ์ที่ได้อาจจะดูจืดชืด ไม่มีชีวิตชีวา หรืออาจจะผิดเพี้ยนไปเลยก็ได้
ครับ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าทักษะในการสื่อสารกับ เอ ไอ กำลังจะกลายเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญมากในอนาคต ไม่ว่าจะในสายงานสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ข้อมูล หรือแม้แต่งานเขียนก็ตาม
อืม
ความสามารถในการตั้งคำถามที่ถูกต้อง และให้คำแนะนำที่ชัดเจน คือกุญแจสำคัญที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของเทคโนโลยีเหล่านี้ออกมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
สรุปแล้ววันนี้การเจาะลึกของเราก็ได้พาไปไกลกว่าแค่การชมภาพสวยๆเลยนะครับ เราได้เดินทางสำรวจ สิบ สถานที่ในอำเภอรัตภูมิ ผ่านแผนที่ สาม มิติ ได้เห็นว่ามันเป็นภาพสะท้อนในอุดมคติที่อิงจากความจริง และที่สำคัญที่สุด เราได้ถอดรหัสเบื้องหลังกระบวนการสร้างสรรค์ ว่าภาพที่น่าทึ่งนี้เกิดจากคำสั่งที่ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดและชาญฉลาดเพียงใด
เป็นการเชื่อมโยงที่สมบูรณ์ระหว่างการท่องเที่ยว เทคโนโลยี และการกำกับศิลป์ที่ทำให้เราเห็นว่า เอ ไอ ไม่ใช่คู่แข่งของศิลปิน แต่เป็นเครื่องมือชิ้นใหม่ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ถ้าเราเรียนรู้วิธีที่จะสื่อสารกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ก็สามารถเป็นผลงานที่ทั้งสวยงาม มีประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจได้แบบนี้เลยค่ะ
และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดครับ
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลย
ในเมื่อเราเห็นแล้วว่า เทคนิคการสร้างไดโอรามาสามมิติที่ขับเคลื่อนด้วยคำสั่งละเอียดแบบนี้ มันทรงพลังขนาดไหน นอกเหนือจากการสร้างแผนที่ท่องเที่ยวแล้ว เราจะนำมันไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่น ๆ ได้อย่างไรอีกบ้าง
อืม
ลองจินตนาการถึงการสร้างแผนที่ประวัติศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดขึ้นมาใหม่ หรือการจำลองระบบนิเวศของป่าหิมพานต์จากวรรณคดี ให้เห็นเป็นภาพที่จับต้องได้ หรือแม้แต่การสร้างโลกในจินตนาการจากหนังสือเล่มโปรดของเรา ถ้าเราจะทำแบบนั้น อะไรคือรายละเอียดสำคัญที่เราต้องใส่ลงไปในคำสั่ง เพื่อให้ภาพนั้นสามารถเล่าเรื่องราวที่ซับซ้อนและเปี่ยมด้วยจินตนาการเหล่านั้นออกมาได้อย่างสมบูรณ์ และทรงพลังที่สุด
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม subscribe ช่อง Networkthai ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดู สำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊าย